อันนี้เป็นจาน วันนี้โชว์จานที่แม่บ้านได้วาดเอาไว้ สวยไหมครับ เนี่ยวางเอาไว้เตรียมไว้สำหรับจะติดข้างฝาด้านนี้ นะจะแต่งข้างฝาโดยใช้จานมาแต่ง นะตอนนี้เพ้นไว้แล้วแล้วก็ ลองดูนะครับยังหลากหลายเพราะเราไม่ได้เตรียมไว้สำหรับเพื่อการนี้แต่ว่า มีจานที่ทำไว้แล้วเราก็เลยเตรียมไว้ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาแต่งข้างฝาเอาให้สวยงาม นะมีหลายรูปแบบนะที่วาดเอาไว้ สวยไหมครับถ้าสวยสนใจ แม่บ้านก็ทำขายด้วยนะครับเพราะว่า เขา ที่จริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่เราบอกว่าทำแล้วเสียเวลาไปแล้ว ซื้อข้าวของมาแล้วเยอะแยะเนี่ยน่าจะทำขายด้วย นะอันนี้เป็นการวาดโดยใช้ฝีมือวาดเอง นะวาดเองทั้งหมดเพ้น อันนี้เป็นแบบสติกเกอร์นะใช้สติกเกอร์เขาจะมี2แบบ สติกเกอร์ก็ทำไว้เยอะเหมือนกันนะตอนนี้เราก็เตรียมไว้นี่สำหรับ เขาเรียกว่า hanger สำหรับมาแขวนจาน นะแต่มันจะได้จานขนาดกลางๆและขนาดเล็ก จานขนาดใหญ่ ยังใช้ไม่ได้เราก็เตรียมไว้ นะ hanger เราเตรียมไว้เยอะเหมือนกันตรงนี้ นะเตรียมไว้สำหรับ จะมาแขวนติดฝาผนัง นะครับซึ่งเดี๋ยวติดฝาผนังเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาโชว์ให้เห็น ว่าเป็นยังไง ที่จริงจานเราก็ยังมีอีกเยอะ นะอยู่ที่บ้าน ข้างหน้าอีกหลังหนึ่ง ซึ่ง วันหลังจะพาชมแล้วเอามาให้ดู อันนี้ก็เป็นถาด ที่เขาทำเอาไว้ นะถาดอย่างนี้ มีรูปอันนี้จาน ที่ใช้สติกเกอร์ เห็นไหมครับมีจานหลายอย่าง ทำแบบคลาสสิกหน่อย ลายสีน้ำเงินนะจานพวกนี้ นะนี่ก็เป็นสิ่งต่าง ในห้องนี้ก็เก็บรูปภาพไว้ด้วยเดี๋ยวกำลังจะมาแต่งบ้าน ซึ่ง แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาโชว์ให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นถาดอีกอันหนึ่ง ทำเป็นถาด มีสองอย่าง สวยไหมครับ เอาละครับ ก็พานำชมเรื่อง จานกระเบื้องไว้แค่นี้ก่อนครับ